มาค่ะมาพี่แบมจะพาไปร้านไทยนะคะ อ่า พี่แบมก็มาจอดรถในที่จอดรถเนาะ รถก็ไม่ได้ล้างเลย ล็อกกุญแจรถแล้ว ที่นี่จอดได้ เขาสิมีป้ายบอกด้วยจ้ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจอดได้แค่สิบห้านาทีนะคะ ถ้าไม่มีธุระปะปัง ถ้าจอดได้แค่สิบห้านาที ถ้าจอดเกินสิบห้านาทีตำรวจก็จะมาถ่าย หมายเลขทะเบียนรถเราไปเสียค่าปรับจ้ะ เขาไม่ได้เขียนใบสั่งเหมือนบ้านเรานะ คือเขาถ่ายแอปไปเลย ถ่ายทะเบียนรถไปเลยจ้ะ ทันสมัยเนาะ แต่อันนี้ฝั่งเนี้ยจอดได้ จอดได้สองชั่วโมงจ้ะ นะพี่ตัว พีนี่แหละจ้ะ คือป้าบอกว่าห้ามจอดเนี่ย maximum เห็นไหมคะทุกคน maximum สิบห้านาทีเนี่ย เนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้เท่าไหร่นะมาดูกันเนาะ ฝั่งที่พี่แบมอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่จอดรถอยู่เนี่ยให้ เราก็ต้องมาอ่านป้ายเขานะอ๋อจอดได้ชั่วโมงครึ่งจ้ะเห็นไหมคะ ชั่วโมงครึ่ง maximum อิงอ่ะแฮตทีมเนี่ย อ่าไปได้เรามาจอดได้แล้วเราเข้าจะพา ไปดูร้านไทยวันนี้ผักลงค่ะ วันนี้จะได้อะไรมามาค่ะ มาดูกัน มาแล้วค่ะ มาในร้านเขาแล้วเจ้าของร้านก็มองพี่แบมก็เลยบอกว่า ฉันขอถ่ายหน่อยนะ เพราะว่าฉันทำ YouTube เขาก็เลยโอเคได้เลย เราต้องขออนุญาตค่ะอยู่เมืองนอก จะถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้สุ่มเจ็ดสุ่มแปดบ่ได้เด้อจ้ะ อืมบักขนุน สิขายแพงอยู่นี่อยากกินเด้ มาผักเขามีอะไรลงวันนี้อยากได้ผักชี พ่อใหญ่ร้านอยากกินข้าวต้ม มีชะอมด้วย ลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นไปเฮ็ด น้ำยากะทิบ่ อ๋อพี่แบบมาเอาผักชีเฉยๆจ้าทุกคนจ้า มาดูตู้ผักเสร็จแล้วเราก็จะพามาเดินเบิ่งดูจ้าใบหุ้ม มีพริกด้วย แต่พี่แบบไม่ซื้อหรอกจ้าเพราะไม่มีเวลาเนาะ บ่มีเวลาเฮ็ดกินเนาะจ้ะ พริกกับพริก แพงอยู่ด้วยจ้ะ โอ้ยพริกสวยมากๆเลย มะเขือเนี่ยจ้ะ ซื้อไปก็ไปบ้านเก่าเนาะ ขอเลือกมะเขือก่อนเด้อจ้านี่พามาเบิ่งแค่นี้แหละสิเผาไปหาพ่อใหญ่ลาดนำ อืม ทั่วไปตามค่ะคงสิบ่ได้ช่วงนี้พี่แบมก็ไม่ได้กินโชว์เนาะ อืม ขอตัวก่อนนะคะ มาร้านผักมาร้านไทยก็คิดถึงเจ๊ต้อยเนาะพี่ต้อยพี่สาวเราอยู่ตุนิเซีย พี่ต้อยเด้อข่อยสิซื้อไปกินเพื่อเด้อ รสดีเนาะพี่แบมกิ๊กกินรสดี ห้าสิบห้าโคน เนี่ยห้าสิบห้าคูณเอาเอาสี่จุดสี่จุดแปดคูณเด้อจ้ะ ว่าเป็นเงินไทยเท่าใด พี่แบมก็บ่ได้เก่งเลขปานนั้นเนาะ ห้าสิบห้าโคนค่ะ มันขาดรสดีไม่ได้เนาะแกงเกิบกระแสบแต่ใส่ซื้อรสนะจ๊ะทุกคนจ้า ขอไปก่อนนะคะ อืมเนี่ยได้ไหมได้แค่นี้ละจ้าสิเลือกมะเขือกลับบ้านต่อไปฮับพญายลาด เดี๋ยวเราสิยืนหนาวเนาะวันนี้หิมะตก ขอบคุณที่รับติดตามพี่แบมนะจ๊ะ